ขี่ม้าขวางหน้า เพลงดาวคมกริบ
ทวนระบำ
เพลงดาวคมกริบ
ทำลายฟ้าดับดิน ทวนยามดาบคม
คุณคุณแผ่นดิน
ดนตรีไพเราะ พลังล้ำเลิศ ทวนยามดาบคม
ราชสีห์เมฆนางแอ่น ทำลายฟ้าดับดิน
ขี่ม้าขวางหน้า
ทวนยามดาบคม ทวนระบำ
ขี่ม้าขวางหน้า เพลงดาวคมกริบ
ทวนระบำ
เพลงดาวคมกริบ
ราชสีห์เมฆนางแอ่น
ทวนยามดาบคม
คุณคุณแผ่นดิน คุณคุณแผ่นดิน ทำลายฟ้าดับดิน
พลังล้ำเลิศ
ทำลายฟ้าดับดิน
ขี่ม้าขวางหน้า
ทวนยามดาบคม ทวนระบำ
ขี่ม้าขวางหน้า
รุกรับด้วยจังหวะ ทวนระบำ รุกรับด้วยจังหวะ
ราชสีห์เมฆนางแอ่น
รุกรับด้วยจังหวะ
บุญคุณแผ่นดิน
ทวนยามดาบคม
ทำลายฟ้าดับดิน หินกลิ้ง
พลังล้ำเลิศ ทวนยามดาบคม
ทำลายฟ้าดับดิน
ขี่ม้าขวางหน้า
ทวนยามดาบคม ทวนระบำ
ราชสีห์เมฆนางแอ่น
ขี่ม้าขวางหน้า
ผ้าทองตัดหยก ทวนระบำ พลังล้ำเลิศ
ราชสีเมฆนางแอ่น
วางแผนรัดกุม
บุญคุณแผ่นดิน
คำสาปคุณวิญญาณ
ทำลายฟ้าดับดิน
ความรู้เต็มท้อง
ขี่ม้าขวางหน้า
รบร้อยไม่ตาย ทวนระบำ รบร้อยไม่ตาย
ราชสีเมฆนางแอ่น
รบร้อยไม่ตาย
บุญคุณแผ่นดิน
ยิงร้อยเข้าร้อย
ทำลายฟ้าดับดิน
ให้สังหารไร้วาจา
พลังล้ำเลิศ
ยิงร้อยเข้าร้อย ขี่ม้าขวางหน้า ยิงร้อยเข้าร้อย
ทวนระบำ
ให้สังหารไร้วาจา
ราชสีห์เมฆนางแอ่น
พลังล้ำเลิศ
ขี่ม้าขวางหน้า
ทวนระบำ
ราชสีห์เมฆนางแอ่น